ถ้าเรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบทุกอย่างแล้ว เติมเต็มทุกอย่างแล้ว แต่เหมือนว่าการอยู่ด้วยกันนานๆทำให้ชีวิตซ้ำๆเขาเลยแอบไปหาของใหม่ที่น่าตื่นเต้น คิดแบบนี้ถูกไหมคะ ที่ผู้ชายชอบของใหม่ แน่นอนแน่นอนคือหลักการมันอย่างนี้คุณผู้หญิงทุกคนง่ายๆเลย สมมุติว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนบ่อน้ำบ่อหนึ่งนะแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งตอนที่ผู้หญิงแต่งงานใหม่ๆเหมือนแบบบ่อน้ำใสสะอาดสดใสนะตอนที่ยังไม่มีลูกไม่มีอะไรแล้วผู้ชายเนี่ยก็คล้ายๆกับเหมือนพวกสัตว์โลกน่ารักเหมือนสิงโตเหมือนอะไรก็ตามมาดูดน้ำที่บ่อมากินน้ำเขาก็ชอบเพราะน้ำสะอาดสดใสใช่ไหมพอนานเข้าเนี่ยพอเราเนี่ยมีลูกมีคนรอบข้างเนี่ยและเราไม่รักษาตัวเองเนี่ยแล้วก็มีเรื่องเครียดนานเข้าน้ำของเราค่อยๆเหือดแห้งเหือดแห้งแล้วก็เหม็นเน่าเพราะว่ามีเรื่องลบๆร้ายๆมีความเครียดเข้ามาพอนานเข้าเนี่ยเขาไม่สามารถดื่มน้ำจากแหล่งน้ำนี้ได้แล้วเขาก็ไปหาที่ใหม่เพราะว่าถ้าเขาไม่ดื่มเขาก็กระหายใช่ไหมเขาต้องการน้ำที่สดชื่นไอ้นี้มันเป็นกลไกธรรมดาเพราะนั้นผู้ชายที่เขาค่อนข้างเก่งๆมีความสามารถหรืออะไรก็ตามพวกนี้โอ้โหเสพน้ำไม่รู้กี่บ่อ <laughs> ฮ่องเต้ของจีนเนี่ยเขาให้นอนกับผู้หญิงวันละคนอะไรแบบนี้เพื่อเติมพลังงานยิ่งผู้หญิงมีความน่ารักสดใสยิ่งผู้ชายมีพลังงานมีความมั่นใจในตัวเองมันเป็นกลไกนะบางทีผมไปพูดบางคนก็หาว่าผมหัวโบราณหรืออะไรก็ตามแต่มันคือความจริงในชีวิตรับไม่ได้หรือได้ไม่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมรับกติกานี้สุดท้ายผู้ชายมันก็ไปทำแล้วก็ทะเลาะกันจนครอบครัวแตก